ดูดวงชาวราศีพฤษภ พ้นวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคมนี้ครับเทวดามาให้ในสิ่งที่คุณขอไว้ คุณไปขออะไรไว้ล่ะครับผมด้วยบุญกุศลวาสนาก่อนอื่นกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับทางช่องก่อนนะครับ ครับโชคชะตาบุญกุศลวาสนาสิ่งที่คุณขอไว้บางคนขอรางวัลที่หนึ่ง บางคนบางคนขอโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาขอหญิงสาวขอหนุ่มชายที่หล่อเหลาเอาการ ครับผมเหมาะสมกับตัวท่านท่านจะได้ไปเป็นไปตามนั้นหรือเปล่าครับในโชคชะตามาดูกันครับผมแต่บอกได้เลยว่าเทวดาส่งมอบให้แก่ท่านมันถึงเวลาข่าวบุญกุศลวาสนาของท่านแล้วครับผมพ้นวันที่สามสิบเอ็ดมีนาดวงชะตาของท่านตกตำแหน่งเจ็ดถ้วยครับค้นพบได้พบได้เจอกับผู้คนเยอะแยะมากมายโอกาสทองจะเข้ามาสู่ตัวท่าน ครับผมจังหวะดีๆข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามาตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตา ด้วยบุญกุศลวาสนาอันยิ่งใหญ่เกรียงไกรจะเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใด ดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์โดยโชคมีดดาบล้อมรอบปิดหูปิดตากระวนกระวายกระสับกระส่ายอดทนอดกลั้นแทบจะทนไม่ไหวสิ่งดีๆจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่านขอทำนายว่าเป็นไปตามนี้ปัญหาต่างๆที่โดนปิดกั้นทุกสิ่งทุกอย่างเดี๋ยวดวงชะตาจะเปิดเทวดาส่งมอบมาให้แล้วครับผมทุกสิ่งทุกอย่างที่เข้ามากลั่นแกล้งในโชคชะตาจะเริ่มมาลายหายไปสิ้น ดวงชะตาของท่านตกตำแหน่งแปดไม้เท้ามุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าจัดหนักจัดเต็ม ในโชคชะตาด้วยบุญกุศลวาสนาอันยิ่งใหญ่เกรียงไกรการชิงไหวชิงพริบการใช้เล่ห์เหลี่ยมเล่ห์กลเพทุบายดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์รวยโชค จะมีโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลตกตำแหน่งเอมเมอรัลนักรบกล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันกล้าที่จะตั้งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้ามันถึงเวลาข่าวบุญกุศลวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษา ดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์โดยโชคเทวดาจะมาส่งมอบสิ่งที่ท่านอธิษฐานจิตขอพรเอาไว้สิ่งนั้นจะเข้ามาประเดประดังทำให้ท่านสุขสมสมหวังดังใจหมายครับผมปัญหาต่างๆถือดาบตั้งขึ้นกล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันบ่งบอกถึงความตั้งมั่นในโชคชะตา ครับผมเพราะฉะนั้นผลวันที่สามสิบเอ็ดมีนาเอาจริงนิดหนึ่งอย่าล้อเล่นกับชีวิตครับผมถ้าจะศึกษาเล่าเรียนเอาให้จบถึงปริญญาด็อกเตอร์ ครับถ้าจะศึกษาเกี่ยวกับเรื่องธุรกิจการงานการเงินนะผมท่านจะได้ขยับขยายครับเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินถ้าท่านรับราชการท่านจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งดวงชะตานี้ยิ่งใหญ่เกรียงไกร เจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใดปัญหาต่างๆมีดดาบปักเต็มหลังกระวนกระวายกระสับกระส่ายอดทนอดกลั้นแทบจะทนไม่ไหว ครับทุกสิ่งทุกอย่างที่เข้ามาตกตำแหน่งส่งมอบถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีจังหวะดีๆเข้ามาประเดประดังสู่ตัวท่าน มันถึงเวลาข่าวบุญกุศลวาสนาระบบปัญหาต่างๆให้ท่านออกเดินทางและท่านจะได้ค้นพบได้พบได้เจอในสิ่งที่ใช่แก้วแหวนเงินทองเพชรนิลจินดาเข้ามาประเดประดังถึงเวลาข่าวบุญกุศลวาสนาสิ่งที่ใช่การยื้อแย่งต่อสู้แข่งแย่งชิงดีดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์โดยโชคเพราะฉะนั้นขอทำนายว่าดวงนี้เทวดาส่งมอบสิ่งที่ท่านขอพรเอาไว้แล้ว ถ้าท่านบนบานศาลกล่าวถ้าได้แล้ว รีบไปแก้บนนะจ๊ะ นะครับผมถ้าปัญหาต่างๆนะครับผมสิ่งที่ท่านพูดไปแล้วเอ่ยวาจาไปแล้วไม่ทำอาจจะโดนทวงคืนก็ได้นะเพราะฉะนั้นการต่อสู้ยื้อแย่งแข่งแย่งชิงดีอำนาจบุญบารมีวาสนาท่านจะเป็นที่หนึ่งไม่เป็นสองรองใคร จะเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใดดวงชะตาตกตำแหน่ง The Star เทน้ำสู่ธรณีกรวดน้ำเพราะฉะนั้นกรวดน้ำให้แก่เจ้ากรรมนายเวรสิ่งต่างๆจะบังเกิดขึ้นในโชคชะตาให้กับเทวดาประจำตัวของท่านดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์ ด้วยบุญกุศลวาสนานกน้อยจะนำพาซึ่งบุญกุศลวาสนาได้รับข่าวดีข่าววิวาข่าวมงคลข่าวตั้งมั่นได้รับโอกาสทองโอกาสดีจังหวะดีๆเข้ามาประเดประดังการส่งมอบถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีเข้ามาสุขสมสมหวังดังใจหมายนะผมดวงนี้ใช่ธรรมดาที่ไหนแต่ต้องระแวดระวังพ้นวันที่สามสิบเอ็ดมีนานี้ปัญหาต่างๆจะเข้ามาประเดประดังเงินทองไหลมาเทมาผสมเลยแต่เรื่องราวต่างๆก็เกิดขึ้น The Tower ฟ้าผ่า The Tower ไปเยี่ยงนะผมเจ็บปวดรวดร้าวคือเรื่องทะเลาะวิวาทจะประเดประดังเข้ามาเพราะฉะนั้นหลังจากวันที่สามสิบเอ็ดระวังเรื่องทะเลาะวิวาทครับเก็บเงินเก็บทองให้มั่นเก็บเงินสดให้มากๆด้วยบุญกุศลวาสนาการพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดดมันถึงเวลาคาบุญกุศลวาสนาสิ่งที่ใช่สิ่งที่ชอบสิ่งที่ดีบังเกิดขึ้นกับตัวท่าน ดวงชะตาพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวโดดในสิ่งที่ใช่การยืนหยัดต่อสู้กับปัญหาต่างๆต้องยืนหยัดด้วยตัวท่านเองถ้าท่านยังยืนหยัดด้วยตัวเองไม่ได้นะผมจะอยู่ได้ยากมากดวงชะตานี้เพราะฉะนั้นยืนหยัดด้วยตัวเองนะครับผมบางคนสอนลูกให้ลูกไม่เก่ง ครับพยายามประคบประหงมกันเข้าไปอย่างนั้นไม่ถูกต้องนะครับเพราะฉะนั้นดวงชะตานี้ไม่ได้ต่างกันเพราะฉะนั้นท่านพยายามยืนหยัดด้วยตัวท่านเองครับแข่งแย่งชิงดีอำนาจบุญบารมีวาสนาครับผมเพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆที่จะบังเกิดขึ้นในโชคชะตาท่านพยายามยืนหยัดต่อสู้ด้วยกับปัญหาต่างๆและดวงชะตาของท่านจะนำพาซึ่งความสำเร็จลูกหลานของท่านจะเก่งกาจมีความสามารถนะครับผมมีสิ่งต่างๆที่คอยคุ้มครองตัวเองเพราะฉะนั้นนะครับให้เขายืนหยัดด้วยตัวเองนะครับและตัวท่านเองด้วยจะตกตำแหน่งที่ดี นะครับผมการส่งมอบถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลข่าวตั้งมั่นถึงเวลาข่าวบุญกุศลวาสนาจะเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใด เดี๋ยวชาลอตเกิดขึ้นในโชคชะตาให้ท่านมุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าไม่มีสิทธิ์เลือกที่จะเหลียวหลังหันกลับมาจะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินดวงชะตาชีวิตจะรับทรัพย์ The Fool ตกตำแหน่งในโชคชะตามีการประจบประแจงเลียแข้งเลียขาเอาอกเอาใจเป็นพิเศษในโชคชะตานี้เพราะฉะนั้นถึงเวลาข่าวบุญกุศลวาสนาของท่านแล้ว ครับเทวดาเอามาให้แล้วอ่ะ ไม่เอาหรอจ๊ะสิ่งที่ท่านบนบานศาลกล่าวสิ่งที่ท่านบอกกล่าวกับเขาไว้ไม่ต้องบนก็ได้ ขอให้ลูกรวยขอให้ครอบครัวอยู่ร่มเย็นเป็นสุขขอให้เจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินขอให้ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะครับได้เป็นไปตามนั้นหรือเปล่าก็สังเกตกันดูนะจ๊ะเอาแต่ว่าสิ่งเหล่านี้เข้ามาแล้วนะผมเพราะฉะนั้นในโชคชะตาสามถ้วยทองโอกาสทองจังหวะดีๆให้เตรียมตัวลื่นเริงสังสรรค์ให้มีความสุขในสิ่งที่ใช่นะครับผมสิ่งที่ใช่สิ่งที่ชอบสิ่งที่เป็น ครับผมการส่งมอบถ้วยทองโอกาสทองจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่าน เพราะฉะนั้นดวงชะตานี้พลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวโดดดวงสุขสมสมหวังดังใจหมาย แก้วแหวนเงินทองเพชรนิลจินดาเลขเสียงนำโชคทำไมจะไม่ได้ มันถึงเวลาส่งมอบถ้วยทองแล้ว เพราะฉะนั้นเทวดาเอามาให้แล้วท่านจงรับเอาไว้ รับบางคนปฏิเสธ นะผม เพราะฉะนั้นในโชคชะตาของท่านควรที่ต้องหลบหลีกซ่อนเร้นแก้ไขปรับปรุงนะผมให้พยายามยืนหยัดด้วยตัวท่านเองนะการพลิกเปลี่ยนแปลผันพัฒนาขอทำนายว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างทันทีทันใด ครับสังเกตในโชคชะตา นะผมทุกสิ่งทุกอย่างเข้ามาไม่ใช่เรื่องบังเอิญในโลกนี้ ไม่มีเรื่องบังเอิญครับ เพราะว่าดวงชะตาของท่านถูกกำหนดไว้แล้วสิ่งที่ท่านขอพรเหมือนกับการอธิษฐานจิตเหมือนเป็นมนต์คาถานะครับ เพราะฉะนั้นให้ท่านลื่นเริงสังสรรค์มีความสุขในสิ่งที่ท่านมี สิ่งที่ท่านชอบ สิ่งที่ท่านเห็น สิ่งที่ท่านเป็น ไม่ใช่จำเป็นที่ท่านจะต้องนะผมยินดีปรีดากับสิ่งต่างๆที่คนอื่นมีนะสิ่งที่เรามีนี่คือคุณค่ามากที่สุดแล้วนะ สุขภาพที่แข็งแรง จิตใจที่แช่มชื่น นะผมแก้วแหวนเงินทองเพชรนิลจินดาจะมีหรือไม่มีอีกเรื่องนึง นะครับ แต่ว่าสิ่งที่เรามีคือโอ้โห สุขภาพที่แข็งแรงจิตใจที่แช่มชื่นนะครับผมมีความสุขเป็นอย่างมาก ถือว่าใช้ได้แล้วนะครับรักรักตัวเอง ไม่จำเป็นจะต้องไปเหมือนใคร นะครับผมลื่นเริงสังสรรค์ไล่ลำให้มีความสุขครับสิ่งดีๆเป็นตัวของตัวท่านเอง และท่านจะมีความสุขมากที่สุดครับ เทวดามามอบให้แล้ว แต่ละคนไม่เหมือนกัน ครับผมดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อรอรับชมคลิปใหม่ๆครับ สวัสดีครับ